สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับมีนาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนูดน้ำตาลกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องสำอางแต่ละชิ้นที่ใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องสำอางที่ราคาน่ารักน่ารักกัน เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ง่าย ๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะมีนาก็จะบำรุงผิวด้วย Smooto นะคะ เป็นอะโลเวล่าเจล 99.5% ค่ะ ซื้อในเซเว่นคิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเคยลองแล้วนะคะ เวลาบีบออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว แต่ว่าเวลาทาแล้วหน้าไม่ได้เขียวนะคะ มันก็จะเป็นโปร่งๆใสไม่มีสีอะไรทั้งนั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยซึมไวด้วย แล้วตอนที่ซึมก็รู้สึกว่าหน้าไม่ได้แห้งตึงนะคะ ชุ่มชื่นกำลังดีแล้วก็ไม่ได้เหนียวจนเกินไปด้วย แล้วพอหน้าชุ่มชื่นเนี่ยผิวมันก็จะติดเครื่องสำอางได้ดีขึ้นค่ะ หลังจากอะโลเวล่าซึมลงผิวแล้วนะคะ เราก็จะมาลงกันแดดค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ Canmake นะคะเบอร์1 อันนี้จะเป็นกันแดดที่มีนาว่าดีมากๆเลยนะคะ พอเวลาบีบแล้วเนื้อเป็นสีขาวๆ แต่ว่าตอนเกลี่ยเนี่ยไม่มีความวอกไม่มีสีเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างซึมไปกับผิวได้ดีเลย จะสีผิวอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาล่องหนไปเลยไม่มีสี แล้วหน้าเราค่อนข้างแพ้ง่ายนะคะ ใช้ตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาแพ้อะไร และถัดมาเป็นไพรเมอร์สำหรับเบลอรูขุมขนของ Canmake เหมือนกันนะคะ เนื้อจะเป็นซิลิโคน แล้วก็ตอนดูเนี่ยมันจะมีเหมือน ทองคำเปลวจิ๋วๆอยู่ในเนื้อด้วย แต่ว่าตอนทาแล้วตัวทองคำมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยค่ะ ตัวนี้เราเพิ่งซื้อมาลองใช้ได้ไม่นานนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ เบลอรูขุมขนได้จริงนะคะ อันนี้ลองเปรียบเทียบดูก็ได้ว่าฝั่งที่ลงกับฝั่งที่ไม่ได้ลงดูแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ เราดูขุมขนหน้าแก้มใหญ่มากเหมือนกันนะคะ คือถ้ามดมาเดินบนหน้ามดอาจจะตกหลุมได้ บางไพรเมอร์เนี่ยก็เอาไม่อยู่นะคะ แต่ตัวนี้ราคาน่ารักแล้วก็เอาอยู่ด้วย ถัดมามาลงรองพื้นกันเลยค่ะ อันนี้เป็นของ Giffarine นะคะ ราคาถูกมากๆประมาณแบบ100ต้นๆ เราเริ่มใช้ตัวนี้ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นเบอร์4ตอนบีบออกมาเนี่ยสีจะดูค่อนข้างเข้ม แต่ตอนเกลี่ยไปแล้วสีมันจะอ่อนลงนะคะ วิธีการลงรองพื้นวันนี้ก็แตะๆให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ย รักรองพื้นตัวนี้มากๆเลยนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็สีเนี่ยเข้ากับคนไทยมากๆเลย ไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่มนะคะ แต่ก็ไม่ได้คุมมัน แล้วก็ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยมีปัญหาการแพ้รองพื้นตัวนี้เลยค่ะ ถัดมาเพื่อนๆจะข้ามก็ได้นะคะ เราใช้รองพื้นอีกตัวหนึ่งค่ะ ของ L'Oreal รุ่น True Match อันนี้จะเป็นรองพื้นที่เบอร์ขาวขึ้นมากว่าตะกี้นี้นะคะ เราอยากให้หน้ามันสว่างเป็นบางตำแหน่งค่ะ วันนี้ก็เลยใช้รองพื้นสีที่ขาวขึ้น แต่เฉพาะบริเวณนะคะ จะมีโหนกแก้ม มีสันจมูก มีหน้าผาก มีคาง แล้วก็มีตรงหนวดๆนิดนึงค่ะ รองพื้นรุ่นนี้ก็แนะนำนะคะ ถือว่าเป็นรองพื้นที่ใช้ง่าย เกลี่ยง่ายแล้วก็สวย ต่อมาเป็นขั้นตอนคอนซีลเลอร์นะคะ The Same หรือ The Same ไม่แน่ใจขออภัยนะคะ เราใช้เบอร์ 1.5 เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีมากๆ ราคาน่ารัก แล้วก็สีแน่นตึบนะคะ แต่ว่าไม่แห้งไม่ crack แตก แล้วก็ปกปิดได้ดี ตอนลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาเราใช้แปรงนะคะ แล้วก็จากนั้นค่อยๆใช้นิ้ว tap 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 เอาค่ะ ตรงสิวก็เหมือนกัน ส่วนแป้งฝุ่นวันนี้ใช้ของ Ponds เลยค่ะ รุ่นนี้ขวดสีทองนี้เลยซื้อจากที่เซเว่น เราจะบีบบีบออกมาใส่มือนะคะ จากนั้นก็จะใช้พัฟมาถูถูถูกับแป้งอันนี้ แล้วก็กดไปที่หน้า ไม่ต้องกลัวนะคะว่าหน้าจะดูเป็นแป้งๆ เพราะเดี๋ยวจากนั้นเราจะปัดพวกแป้งนี้ออกค่ะ และเราจะปัดเศษแป้งที่ไม่ต้องการออกด้วยแปรงค่ะ ไม่ต้องกลัวหน้าจะวอกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีสี bronzer สีปัดแก้มอะไร ปัดไปก่อน เดี๋ยวหน้าก็มีสีเองค่ะ เดี๋ยวก็สวยเอง แล้วก็เพื่อความกริบแล้วก็ความคุมมันขั้นสุดนะคะ เราใช้แป้งผสมรองพื้นของ Celina ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์1ที่ขาวที่สุด เราจะลงบริเวณ T-zone ค่ะ ก็ใช้พัฟจุ่มเหมือนเดิม แล้วก็ถูๆกับมือหน่อย แล้วเราก็จะกดไปตรงบริเวณ T-zone ค่ะ ตรงนั้นมันก็จะเหมือนรูขุมขนหายไปเลยนะคะ แป้งตัวนี้จะกริบมากๆ แล้วก็คุมมันสุดๆเลยค่ะ ผิวมันจะกริบแล้วก็กระเบื้องมากๆเลยนะคะ แต่เราคิดว่าแป้งตัวนี้ไม่รู้ทำไมนะ ส่วนตัวเราใช้แล้ว ถ้าสมมติว่าตอนดึกอาบน้ำแล้วล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย มันจะอุดตันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใช้ก็ล้างหน้าให้สะอาดด้วยแล้วกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซกมกแบบเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็ลงลิปมันนะคะ จริงๆเราจะใช้ของเภสัชกรนะคะ ราคา10กว่าบาท แต่ว่าหาไม่เจอก็เลยใช้อันนี้แทน พอหน้ามันโพลนๆแล้วเราก็อยากให้มันมีเงาขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็น contour ของ 2P Original ค่ะ สีสวยมากเลย สีเป็น contour จริงๆนะคะ ไม่ใช่ bronzer ไม่ได้ติดส้ม เราก็จะไร้บริเวณกรอบหน้าเหมือนเดิมนะคะ มีใต้กราม มีหัวเหม่ง แล้วก็ตรงบริเวณหน้าตอบนิดนึงค่ะ เหมือนเป็นเลข3 แบบวิธีคลาสสิก แล้วก็ไล่จมูกเหมือนเดิมเลยค่ะ ไล่จากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ ด้วยแปรงฟูๆ แล้วก็เกลี่ยให้มันฟุ้งหายไปบริเวณใต้คิ้วค่ะ และจากนั้นก็เจือตาหน่อยนะคะ แล้วก็เจือจากหางตาวิ่งเข้าไปจนถึงเหมือนกะโหลกขมับเลยค่ะ มันจะดูตา fierce ขึ้นมาค่ะ โอ้ไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่แบบนิดนึงนะคะ เหมือนไม่มีอะไรแต่ก็ดูมีอะไรนะคะ แล้วมาถึงไฮไลท์วันนี้ใช้ของ Gogo Tales ค่ะ เพิ่งเจอใน Eve and Boy สวยสีไม่เหลืองจนเกินไปนะคะ แล้วก็ระยิบระยับสวยไม่แพ้ของ High End เลย แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่เราเป็นคนหน้าเป็นผดก็เลยจะใช้ไฮไลท์แค่บริเวณจมูกแล้วก็ cupid bow เป็นหลักค่ะ ตลับขนาดนี้มีนาว่าใช้ 3 ปีก็ส่วนตัวไม่น่าใช้หมด แล้วก็มาแต่งตากันนะคะ Eye Primer วันนี้มีนาใช้ของ Canmake ค่ะ อันนี้จะไม่มีสี แต่เพื่อนๆจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ จะใช้เป็นแบบเหมือนเอารองพื้นเจือๆที่ตาเอาก็ได้ ส่วน palette แต่งตาใช้ของ Canmake อันนี้อันเดียวเลยค่ะ วันนี้เป็นเบอร์ 11 ไม่ได้อยากใช้ของ Canmake เยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้มีนาชอบจริงๆ ก็เลยเอามาใช้โชว์ให้ดูด้วย palette นี้จะเป็นน้ำตาลจริงๆนะคะ ไม่ได้ติดแดงไม่ติดส้มเลย เราจะเริ่มจากสีน้ำตาลอันนี้ก่อนนะคะ สีไม่ได้อ่อนมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ยังไม่ใช่สีน้ำตาลที่เข้มที่สุด เราจะเริ่มลงให้ชิดโคนขนตาก่อนค่ะ ให้มันเข้มที่สุดตรงบริเวณนั้น แล้วก็ค่อยๆ blend ฟุ้งขึ้นไป แต่วันนี้เราจะไม่ blend ให้มันสูงมากนะคะ จะ blend ต่ำๆหน่อย ทำเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตาล่างก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะให้มันฟุ้งอ่อนลงตรงบริเวณกึ่งกลางตาดำ แต่ตาล่างเราก็จะไม่ได้ลงอะไรเยอะมากค่ะ และถัดมาเราจะใช้แปรงจุ่มสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดใน palette นี้นะคะ แล้วก็มาขยี้บริเวณหางตาค่ะ แต่ว่าขยี้ด้วยแปรงสีมันจะไม่ค่อยเข้มนะคะ เรากลับไปใช้นิ้วเหมือนเดิม จะขยี้บริเวณหางตาให้มันฟุ้งขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ขยี้บริเวณหัวตาด้วย เป็นเหมือนกับมีหางตา มีหัวตาแล้วตรงกลางเป็นโหวงๆ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จสองสีตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยชอบใช้ glitter tap กลางตานะคะ เราชอบ glitter มาก ก็จะขอใช้ tap กลางตาเหมือนเดิมนิดนึงค่ะ และเราก็เจือๆที่กลางตาล่างด้วยนะคะ ไม่ได้ทำเป็น dolly eye นะคะ แค่แบบอยู่ตรงกลางตาล่างเฉยๆ และอายแชโดว์วันนี้ก็ง่ายๆ 3 สีแบบนี้เลย และจากนั้นเราเขียนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้ใช้สีดำของเคสค่ะ เนื้อนิ่มเขียนง่าย แต่ว่าก็เหมือนที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะคะ เนื้อมันนิ่มก็เลยมันหักง่ายนิดนึง เราปีนขึ้นมาบนโคนขนตานิดนึงด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ wing หาง ส่วน wing หางวันนี้นะคะ เราใช้ cake liner ของ MTI ค่ะ กับแปรงอันนี้ของ MTI แปรงอันนี้ดีมากๆนะคะ ใช้เขียนคิ้วก็กริป ใช้เขียนเป็น liner ก็ดี หางอายไลเนอร์วันนี้เราจะใช้แปรงแตะสีดำกับสีน้ำตาลผสมกันค่ะ แล้วก็เล็งไป เกือบจะตรงๆเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นแปรงหัวตัดแล้วก็ค่อนข้างคมอยู่แล้ว ยกเว้นเพื่อนๆจะซักจนมันบู้นะคะ ก็อาจจะต้องซื้ออันใหม่ แล้วก็ย้ำสีให้เข้มขึ้นได้นะคะ หรือว่าจะเติมให้อายไลเนอร์มันดูเต็มตามที่ต้องการได้ตามใจชอบเลยค่ะ และเราก็เช็ดสีเมื่อตะกี้ออกค่ะ แล้วก็จุ่มเฉพาะสีน้ำตาลเจือๆขึ้นมาบริเวณหัวตาค่ะ จะปีนขึ้นมาเล็กน้อย และเราก็เอาสีน้ำตาลเมื่อตะกี้นี้เจือตาล่างด้วยค่ะ จะเจือบริเวณหัวตากับหางตานะคะ ลุคนี้กลางตาเราจะเว้นไว้ พอเสร็จแล้วตาของเราก็จะดูเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆ liner สองฝั่งก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะขนาดนั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่ทักหรอกมั้ง แล้ววันนี้เราใช้เทปติดตา2ชั้นด้วยนะคะ ของบอกต่อรุ่นไม่ง้อกาว อันนี้ก็ไม่ต้องใช้กาวนะคะ ใช้แค่น้ำแร่พ่นเอา อย่าเพิ่งติดสติกเกอร์ตอนที่มันฉ่ำน้ำมากเกินไปนะคะ รอให้มันหมาดๆนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับแห้ง แล้วก็เล็งดีๆ ให้มันเกยชั้นพับตาขึ้นไปแล้วก็แปะเลยค่ะ หลังๆมานี้มีนาใช้รุ่นนี้ประจำเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจมานั่งทากาว บางทีทากาวแล้วมันก็เลอะไปหมดเลยด้วย แล้วก็ดัดขนตาด้วย Beauty Buffet อันเดิมเลยนะคะ Gino McRae อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่เริ่มทำคลิปมา แล้วก็มาปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้เป็นมาสคาร่าแบบซอง ซื้อจากเซเว่นเหมือนกัน ยี่ห้อ Beauty Cute เวลาปัดเราจะแตะๆขยี้ขยี้ที่โคนขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปัดขึ้นปัดขึ้น ยี่ห้อนี้ดีเลยนะคะ ปัดแล้วขนตาไม่ตก ส่วนตรงหัวตาก็ตั้งแปรงปัดค่ะ นี่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าความฟึ่มยังไม่เป็นที่ต้องการก็สามารถปัดเพิ่มได้อีกนะคะ ปัดทับอีกก็ใหญ่ขึ้นอีกได้ค่ะ ส่วนตาล่างเราก็จะตั้งแปรงนะคะ ให้เนื้อมาสคาร่ามันไปจับขนที่เรามองไม่เห็น ตรงที่เราคิดว่าไม่มีขนมันอาจจะมีก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆนอนแปรงแล้วก็ปัดลงค่ะ แต่ขนตาล่างเรามีไม่ค่อยเยอะจริงๆนะคะ มากสุดก็ประมาณนี้แล้ว แล้ววันนี้เราติดขนตาปลอมด้วยนะคะ เป็นของเนรมิตบายแม่ชาติค่ะ เบอร์ 005 แฉกสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติดี ส่วนกาวติดขนตาเราใช้ของ Cosluxe ค่ะ ก่อนติดขนตาเนี่ยเราก็จะยังไม่ทากาวนะคะ เราจะลองเอาทั้งแผงเนี่ยมาลองทาบก่อนว่ามันพอดีกับตาเราไหม มีตรงไหนต้องตัดออกหรือเปล่า อันนี้เราก็จะตัดก้านพลาสติกตรงหัวตานะคะ แล้วก็ตัดตรงหางตาออกสัก1ข้อค่ะ ถ้ามันยาวให้เพื่อนๆตัดช่วงหางนะคะ อย่าไปตัดช่วงหัว แล้วก็ทากาวค่ะ เวลาทากาวก็ย้ำที่หัวกับย้ำที่หางหน่อย เพราะว่าจะเป็นส่วนที่ขนตาปลอมเด้งออกมาได้ง่าย และเวลาติดเราก็จะทาบไปบนกลางตาก่อนนะคะ แล้วค่อยจัดหัวแล้วก็จัดหางค่ะ ทางที่ดีใช้แหนบสะอาดช่วยนะคะ จะดีมากๆ ถ้าแหนบสกปรกหรือมีกาวติดอยู่เนี่ย บางทีมันไปดึงไอ้ขนตาปลอมอันนี้ออกมา จริงๆจะไม่ปัดมาสคาร่าทับอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากปัดก็เลยปัดหน่อยแล้วกันค่ะ ส่วนตรงนี้ที่มีช่องว่างๆ หรือว่ามีกาวที่ยังขาวๆอยู่นะคะ เราสามารถใช้อายไลเนอร์แบบ liquid เก็บได้ค่ะอันนี้เป็นของ Browit นะคะ แนะนำมากๆ เพราะว่ามีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีดำ สามารถสะกิดเส้นคิ้วได้ แล้วก็เป็นอายไลเนอร์ นี่ย้ำได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติมันยังไม่เข้มพอ แล้วก็มาถึงคิ้วนะคะ วันนี้มีนาใช้แบบฝุ่นของ Browit ค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองๆ วิธีวันนี้ก็จะไม่คิดมากนะคะ หางเข้มตรงกลางอ่อนขึ้นมาหน่อย แล้วก็หัวอ่อน หลังจุดหักของคิ้วเราใช้สีเข้มถมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตรงกลางใช้2สีผสมกันค่ะ ค่อยๆไล่ออกมา แล้วก็หัวคิ้วใช้สีที่อ่อนที่สุด จริงๆไม่แตะสีเลยก็ได้นะคะ ใช้สปูลี่ค่อยๆ blend สีตรงกลางออกมาก็ได้ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันในคลิปอื่นแล้วกันค่ะ ส่วนตรงที่แหว่งๆของคิ้วเราเราก็ใช้ดินสอของ Cosluxe สกิดเอานะคะ แล้วก็ปัดคิ้วตั้งด้วยของ Canmake ค่ะ เป็นมาสคาร่าแบบใสชอบอันนี้มากๆเลย คิ้วตั้งดีจริงๆนะคะ อันนี้แล้วก็ไม่แข็งโป๊กจนเกินไป แล้วก็ปัดกี่รอบก็ไม่เป็นคราบขาวๆด้วยค่ะ ส่วนมาสคาร่าคิ้วอยากแนะนำอันนี้กับเพื่อนๆนะคะ ช่างแต่งหน้าเจ้าสาวใช้กันเยอะมากๆเลย เป็น Maybelline รุ่นนี้สี brown นะคะ สีน้ำตาล แล้วก็ยิ่งถ้ามันจะหมดอายุหรือว่ามันใกล้แห้งแล้วเนี่ย เอามาปัดคิ้วจะดีมากๆ แต่ถ้ามันยังเหลือเยอะอยู่ก็เอามาซับๆกับทิชชู่ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยปัด ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ คือสีนี้มันออกเป็นน้ำตาลแดงๆนิดนึงนะ มันผิดแพลนเราไปนิดนึง เราอยากได้เป็นคิ้วสีอม น้ำตาลเหลืองๆนะคะ ก็เลยขอใช้อีกตัวหนึ่งเป็นของ Maybelline เช่นกันค่ะ อันนี้เป็นของสำหรับปัดคิ้วโดยเฉพาะเลยมาปัดทับอีกทีนึง ขั้นตอนอันนี้ข้ามไปนะคะ เพื่อนๆก็เลือกสักสีที่เพื่อนๆจะใช้ค่ะ แล้วพอตากับคิ้วเราเริ่มเต็มแล้ว เราก็มาดูอีกทีนึงนะคะว่า contour ของเราตอนแรกมันจมหรือเปล่า ถ้า contour มันจมก็เติมเพิ่มค่ะ และปัดแก้มวันนี้เราใช้ของ Catrice กับ Golden Rose ค่ะ วันนี้เราจะปัดไล่สีแบบนี้นะคะ สีหนึ่งข้างๆหน้า สีหนึ่งหน้าแก้ม อันแรกของ Catrice นะคะ เบอร์ 025 สี Nude Peach ตอนที่ swatch กับตอนที่ดูในตลับเนี่ย สีมันดูชมพูนะคะ แต่ตอนเอามาปัดแก้มจริงๆเนี่ย สีมันค่อนข้างดูส้มเลย หรือว่าเป็นเพราะพื้นผิวของเราเองก็ไม่แน่ใจนะคะ เราจะปัดสีนี้จากข้างหน้าแล้วก็ blend หายเข้าไปตรงประมาณหลังหางตาค่ะ แล้วก็จากนั้นใช้ของ Golden Rose สีที่2นะคะ ชื่อว่าสี Peachy Nude ชื่อก็คือกันนะคะ แต่ว่าพอปัดออกมาอันนี้ดูเป็นสีชมพูมากกว่า จะไล่ปัดจากจุดต่อของอันเมื่อกี้นี้มาถึงหน้าแก้มค่ะ และอันนี้จะเป็นอารมณ์ของ2สีนี้ผสมกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบปัดไฮไลท์ก็เดี๋ยวมีนาปัดให้ดูก็ได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกไว้นะคะ ส่วนตัวไม่ค่อยปัดไฮไลท์เองแล้ววันนี้มีนาจะใช้ลิป3สีนี้ผสมกันนะคะ จริงๆเพื่อนๆเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องผสมแบบเราก็ได้ อันแรกจะเป็น Maybelline เบอร์ 55 ค่ะ อันนี้จะเป็นนูดที่สวยอยู่แล้วนะคะ ส่วนลิปอันที่2ของ Golden Rose นะคะ ชื่อว่าสี Peachy Nude สีเดียวกับปัดแก้มอันเมื่อตะกี้นี้เลย มาด้วยกันเป็นเซตนะคะ สีออกชมพู แล้วก็อันนี้ของ Mongrang ค่ะ ยี่ห้อ Mongrang เบอร์ 11 นะคะ เป็นสีน้ำตาลส้ม ตอนแรกเราผสมแล้วยังรู้สึกว่าไม่ค่อยสะใจนะคะ ก็เลยเอา Mongrang สีน้ำตาลส้มผสมเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ คือเราว่าลุคนี้จริงๆมันก็ไปกับลิปได้หลายสีนะคะ เพื่อนๆจะหาที่ชอบแล้วก็ทาเดี่ยวๆได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบเราก็ได้ค่ะ แต่อันนี้บอกตามตรงอยากได้สีแบบแบรนด์วัฒนิกานะคะ สีเวรี่วัฒนิกา แต่ว่ามันไม่มีจริงๆ บางอันที่ไปหามันก็จะออกส้มไปเลย บางอันก็เป็นน้ำตาลมืดไปเลย มีนาก็เลยลองผสมเองนะคะ พยายามแล้วนะคะ ก็ได้เท่านี้ไม่มีทางเหมือนเป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนตรงปัดแก้มหรือว่า contour ตรงไหนที่มันยังไม่นัวพอนะคะ เราก็ใช้แป้ง Ponds นิดๆหน่อยๆค่ะ วนที่หน้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ส่วนเพื่อนๆสายฝอบางคนที่ไม่มี lip liner นะคะ เราสามารถเอา contour ที่สีเข้มกว่าลิปของเราเนี่ยมาเบลอๆที่ขอบปากได้ค่ะ เบลอทั้งปากล่างแล้วก็ปากบนก็ได้ อารมณ์คล้ายๆลิปสีน้ำตาลค่ะ แต่ว่าเส้นมันก็จะไม่ได้คมมาก และเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันดูแป้งเกินไปก็จะใช้สเปรย์น้ำแร่ของ Fresh Drop นะคะ มีนาซื้อใน Eve and Boy ค่ะ ราคาไม่แพง แล้วก็ทำผมไม่ค่อยเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้วิธีปัดไปปัดมาเอา ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ลุคสีน้ำตาลนูดนูดวันนี้ค่ะ เราขออภัยกับเพื่อนๆมากๆนะคะ เรื่องลิปสติก เพราะว่าไม่งั้นต้องซื้อ 3 แท่ง แล้วผสมออกมาแบบนี้กลายเป็นว่าลิปสติกเนี่ยราคาไม่น่าจะถูกเลย เราควรจะหาสีหนึ่งที่มันสวยเลยให้เพื่อนๆดูมากกว่านะคะ ไว้แก้ตัวนะ และเครื่องสำอางที่มีนาเลือกใช้ในคลิปนี้นะคะ ทุกอันคืออันที่มีนาชอบจริงๆนะคะ แล้วเพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ มีนาขอเติมไฝที่โหนกแก้มนิดนึงนะคะ ให้มันดูมีอะไรอะไรมากขึ้น ใช้อายไลเนอร์จุดค่ะ แล้วก็ใช้มือรีบแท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 บเอา แล้วขอฝากเพื่อนๆ กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะคะ แล้วก็ในคลิปนะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆคิดว่าตรงไหนมีนายังพูดไม่ชัดไม่เคลียร์หรือว่ายังพูดไม่ถูกต้องนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปในวันนี้อ๋อแล้วอันนี้เพิ่มเติมค่ะ ถ้าสมมติเอาขนตาออกก็ดูเป็น everyday แบบโทนน้ำตาลน้ำตาลได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ